สวัสดีนะครับ มื้อนี้จะมารีวิวผาน 4นะครับ ผานบุกเบิกนะครับ ผานตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นนะครับผม DP 224 CE Heavy Plus 2 นะครับ ที่โค้งผานปรับองศาได้นะครับ นี่นะครับ หูนะครับ เขาจะมีให้มา 4 หูนะครับผม A นี่คือดินแข็งมากนะครับ C นี่ดินแข็งนะครับ B เอ้ย B นะครับ ดินแข็งนะครับ C ดินปกติ D นี่ดินอ่อนนะครับ แถวบ้านผมนะครับ ผมจะหยับมาใส่หูสุดท้ายนะครับผม เป็นD นะครับนี่นะครับ ของตาช้างนะครับผม นี่นะครับ ผาน 4ที่ผมเอามาพร้อมรถนะครับ ผานตัวนี้ไถดีนะครับผม บอกเลยนะครับ ผานตัวนี้ไถดีนะครับ นะครับ <coughs> เห็นบ่ครับ คลิปที่ผมเฮ็ดไปนะครับ ทุกคนลองสังเกตเบิ่งนะครับ ผานมันจะล้มมาทางด้านซ้ายนะครับผมนี่นะครับ ผานมันจะล้มมาทางด้านซ้าย ถ้าผมตั้งนะครับ ผมจะมักตั้งอันคัดท้ายตัวนี้นะครับ ให้มันอยู่ซื่อหลักนะครับผม บ่ซั้นก็ให้อยู่ซื่อท่อควันก็ได้นะครับ เห็นบ่ครับนี่ สังเกตเบิ่งนะครับ ของผมมันจะอยู่ตรงกันพอดีนะครับ ถ้าตั้งแบบนี้นะครับ ผมว่ามันรถมันสิบ่อันนี้ มันสิบ่เป๋หลายนะครับ เวลาไถนะครับ ครับผม คลิปนี้มันก็จะยาวแหน่นะครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์ให้พี่ๆนะครับ น้องๆทุกคนนะครับ ถ้าผู้ใดไถแล้วแบบว่ารถมันยังเป๋นั่นอยู่นะครับผม ให้หมุนไอ้น็อตนะครับผม ขึ้นอีกจักหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อว่าให้มันกดนะครับผม ให้สปริง ให้เวทตัวท้ายมันกดลงก็ได้นะครับ ผาน 4นะครับ นี่ที่ผมเอามานะครับ คลิปยาวแล้วนะครับผม กะบ่มีหยังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งให้อยู่นะครับผม เดี๋ยวรอให้ผมไปธุระมาก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผม สวัสดีนะครับทุกคน